สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับ ที่จะมาให้พี่ๆชมนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชจวนนะครับ ออกวัดมกุฏกษัตริย์ตารามนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ คือองค์จริงนี่คือแป๊ดมากนะครับ รุ่นเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกพร้อมกับกิ่ง วชิรมกุฎนะครับ เออในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงเสด็จเททองด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สายของสมเด็จพระสังฆราชจวนนะครับ อดีตสมเด็จพระสังฆราชนะครับ จะได้รับความนิยมค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ แต่ไม่ค่อยมีของให้หมุนเวียนมากนะครับ เพราะ พระองค์จะอนุญาตให้สร้างได้เฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ แม้ว่าเหรียญ ในทำเนียบของท่านเองก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ แต่เหรียญ รุ่นนี้นะครับ เหรียญบูรณะเจดีย์ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเหรียญนิยมนะครับ เพราะคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับ จารแผ่นทองถวายเป็นโลหะ ชนวนนะครับ และมีผู้นำชนวนพระกิ่งมากมายมาถวายเพื่อร่วมสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ พร้อมผ่านพิธีปลุกเสกอันยิ่งใหญ่ของวัดนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับ ได้นิมนต์ พระคุณ ขอโทษครับ ได้นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ร่วมสมัยหลายรูปมา ร่วมพิธีนะครับ เช่น หลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเต๋นะครับ วัดสามงาม โดย เฉพาะทรงเป็น โดยพระองค์ทรงเป็นประธานและได้มอบ ให้กับผู้ ร่วมสมทบทุนบริจาคทรัพย์ในเวลานั้นนะครับ ประวัติเหรียญรุ่นนี้จะยาวหน่อยนะครับ เหรียญสมเด็จพระสังฆราชจวนนะครับ วัดมะกุฏนะครับ ปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ พิธีปลุกเสกพร้อมกับพระกิ่งวชิระมงกุฎนะครับ เป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ใหญ่มาก เพราะปลุกเสกกันถึง เก้าวันเก้าคืนนะครับ สำหรับพิธีเททองหล่อพระกิ่งนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงมาดำเนินการเททองเองนะครับ ส่วนการปลุกเสกนะครับ ก็มียอดพระคณาจารย์ที่เก่งมากๆนะครับ มาร่วมพิธีนะครับ เช่น หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ หลวงพ่อเนียม หลวงพ่อกี หลวงพ่อนอ หลวงปู่นาค หลวงพ่อโด หลวงพ่อเสง หลวงพ่อทอง หลวงพ่อเฮียง หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อน้อยเป็นต้นนะครับ เหรียญรุ่นนี้หายากนะครับ คนในพื้นที่เขาเก็บเข้าลังกันหมดนะครับ แล้วก็เกจิที่ทำพิธีและนั่งปกจำนวนหนึ่งร้อยรูปนะครับ ก็มีพ่อท่านคล้าย พระอาจารย์ฟั่น พระอาจารย์มหาบัว หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อขอม หลวงปู่โตะ และก็มีพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ เป็นร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ไม่แน่ใจจำนวนการสร้างรุ่นนี้ประมาณห้าร้อยมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด หรือผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่การสัญญาอธิษฐานนะครับ แผ่นโลหะที่ลงอักขระเลขยันต์นะครับ ซึ่งนำมาเป็นส่วนผสมการหล่อหลอมพระวชิรมงกุฎนะครับ และเหรียญรูปพระสังฆราชในครั้งนี้นะครับ พระเถระและพระเกจิได้อธิษฐานให้เกิดคุณานุภาพต่างๆนะครับ หนึ่งนะครับ เพื่อให้เป็นมหาอุดนะครับ สอง เพื่อให้แคล้วคลาด สาม เพื่อให้อยู่ยงคงกระพัน สี่ เพื่อให้คุ้มกันอันตราย ห้า เพื่อให้มีเมตตามหานิยม หก เพื่อให้มีโชคลาภ เจ็ด เพื่อให้เกิดสวัสดิมงคล แปด เพื่อให้เกิดชนะศัตรู และ เก้า เพื่อให้แล้วแต่อธิษฐานนะครับ นี่ ยังไม่เคยเจอเก๊เลย เดี๋ยวผมส่องให้ดูใกล้ๆนะครับหืมจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ขอบข้าง หนาๆเลยนะครับ หืม ดูเสี้ยนนะครับ เสี้ยนต้องเต็มนะครับ เสี้ยน นี่นะครับ สองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ที่ระลึกบูรณะ เจดีย์นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญเก่าที่หายากนะครับ ผิวแดงไฟๆเลยครับ ประวัติการสร้างเกจิอาจารย์ก็โด่งดังนะครับ อาจจะพูดไม่ครบก็ขออภัยด้วยนะครับ แสบตาเลยครับ ดูแสงสะท้อนนะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือหากใครสนใจนะครับ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อทักมาสอบถามได้นะครับ คลิปหน้านะครับ จะมีเหรียญอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ